สวัสดีปีใหม่นะฮะเพื่อนๆชาว Black Desert Mobile ทุกท่านที่ผ่านมาชมคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะเป็นคลิป quest ลับเปิดวิหารทะเลทรายประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะจะมีอะไรบ้างก็ไปรับชมกันเลยนะครับ quest ลับที่หนึ่งนะฮะขุดสมบัติทรายครบ เจ็ดสิบ ครั้งนะฮะจุดสำหรับขุดสมบัติก็จะเจอได้ทั่วไปในแผนที่ทะเลทรายนะฮะและเมื่อเราเข้าใกล้ก็จะมีลูกศรนำทางเราไปยังจุดขุดทรายนั้นๆนะครับ quest ลับที่สองนะฮะลงวิหาร Ruinous Temple ครบหนึ่งครั้งนะฮะหรือวิหารที่ต้องใช้ตัวละครรองลงร่วมด้วยนะฮะวิหารแห่งนี้ก็สามารถลงได้เลยนะฮะเพราะว่าหลังจาก reset จำเดือนวิหารระดับหนึ่งก็เปิดให้ลงได้อยู่แล้วนะฮะส่วนจุดเกิดวิหารแห่งนี้ก็ตามรูปนี้เลยนะครับ quest ลับที่สามนะฮะใช้น้ำทะเลทรายครบสองชั่วโมงนะครับเมื่อเพื่อนๆอยู่ในแผนที่ทะเลทรายน้ำบริสุทธิ์ก็จะลดลงเรื่อยๆนะฮะและเมื่อครบสองชั่วโมงก็จะสามารถผ่าน quest ลับอันนี้ได้นะฮะแต่ถ้าเพื่อนๆขี้เกียจฟาร์มในแผนที่ทะเลทรายก็สามารถฟาร์มในดันทะเลทรายตามรูปนี้ก็ได้เช่นกันนะฮะโดยจะใช้น้ำสามสิบนาทีต่อหนึ่งรอบนะฮะหรือจะใช้แบบคูณน้ำห้าเท่าก็ได้เช่นกันนะฮะถ้าเรามีปริมาณน้ำเพียงพอนะครับ quest ลับที่สี่นะฮะได้รับ item จาก monster ครบสามร้อยชิ้นนะฮะ quest ลับนี้ก็ให้เพื่อนๆตี monster ไปเรื่อยๆจนกว่า quest จะผ่านนะฮะเพราะว่า quest นี้จะไม่มีบอกว่าเราได้รับ item จาก monster ไปกี่ชิ้นแล้วนะฮะแต่ก็น่าจะใช้เวลาไม่นานสำหรับ quest นี้นะครับ ส่วนรูปนี้ก็จะเป็นจุดเกิดวิหารทะเลทรายทั้งหมดประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะก็ให้เพื่อนๆแคปรูปนี้ไว้นะฮะเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องวิ่งหาให้เปลืองน้ำกันนะครับ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิป quest ลับของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะถ้าเพื่อนๆสงสัยหรือสอบถามเกี่ยวกับเกมก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ